ทุกคนใจเย็นก่อน เราจะอธิษฐานต่อไปและถวายเครื่องบูชาแด่พระเจ้า
แต่เรามีทหารแค่นิดเดียวเราปกป้องท่านไม่ได้แน่
พระเจ้าจะปกป้องเรา
ฮะ
เราเลยเถิดเรายังไม่อยากตาย
โปรดช่วยด้วยเถอะ
ยังไม่อยากตายพระเจ้าช่วยเราด้วย
ได้โปรดเถอะ ซามูเอลคุณต้องทำอะไรสักอย่าง
ข้ากำลังทำสิ่งเดียวที่จะช่วยทุกคนได้
แล้วน้ำจะป้องกันการโจมตีได้ยังไงกัน
ประชาชนได้หลงผิดไปพวกเขาต้องกลับมาหาพระเจ้าก่อนที่จะสายเกินไป
แต่ว่าคุณไม่มีแม้กระทั่งดาบหอกหรืออะไรสักอย่างอะ
จงวางใจพระเจ้า
ดูเหมือนว่านี่เป็นพิธีการกลับใจใหม่ ซามูเอลเทน้ำลงบนแท่น ผู้คนสารภาพความบาปเสียงดัง และเขาเผาเครื่องบูชาถวายพระเจ้า
เร็วเร็ว มาแล้วเข้า